ผัวไม่ไง
<laughs>
เจ้ จิตติ
ครับ
นามสกุลแน่นหนา
แน่นหนา
เล่าสิลืมนามสกุลเก่าก็เลยบอกเล่า
ครับ
มาว่า อันไม่ไงนามสกุลเจ้าเป็นเจ๊ที่ว่า
ครับ
แน่นหนาของผัวไม่นี่ว่า อันนามสกุลพ่อใหญ่เจ้านั่น แท้จึงพะนะ
อ๋อ
จ้าจังไงจังหูพะนะ อันนามสกุลของพ่อนั่นแท้ตั้งก็เลยว่า
อ๋อครับเป็นคนจีนครับผม
จังไงจังหูกะดอกกะเดี้ยแท้ อันเทศนาเราจะมาปากเปียกสุกวัน
ครับผม ครับ
จนเกิดความเลื่อมใส
ครับ
อัน ไม่ใช่เจ้ก็เลยวางนั่น
ครับ
อันท่านเงินท่านทองเป็นของนอกกายเด้อก็เลยวาง
ครับ
อันท่านลูกท่านผัวนั่นเป็นปรมัตถทานนี่เจ้าที่ท่านไม่ได้ที่พนะเอา
ครับ สาธุ
อันว่าเล่นไปเล่นมา
ครับ
เมื่อวานเราก็ไม่หรือให้5 ล้าน
โอ้สาธุ
อันผัวตายแล้ว
ครับ
ลูกเต้าก็ตาย อายุ91 ปี
โอ้ครับ
โอ้เราคงจะตั้งอยู่
ครับ ก็ซื้อย่ายอย่างหรอกครับหลวงปู่
ใช่จิตติ
ยายจิตติเป็นคนนั่งชลบุรี
ชลบุรี
อ๋อครับผม
นามสกุลแน่นหนาพะนะ
แน่นหนา เมื่อวานคุณยายจิตติได้มาร่วม